เรียกว่าไม่ได้พักไม่ได้ผ่อนกันเลยจริงๆนะครับสำหรับดราม่าลัทธิเชื่อมจิตล่าสุดก็มีความเคลื่อนไหวออกมาจากฝั่งของเพจนิรมิตเทวาจุติเลยครับที่อนุมัติโพสต์โดยทางแม่นกเชื่อมจิตงานนี้แรงไม่เบาฟาดหมดไม่สนใครหน้าไหนเริ่มแรกเลยครับทางเพจนิรมิตเทวาจุตินะครับได้มีการโพสต์ข้อความระบุว่าจากกรณีที่มีข่าวว่าท่านผอ.สำนักพุทธจะดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายเรามีความกังวลว่าทางสำนักพุทธอาจจะได้รับข้อมูลที่บิดเบือนจากคู่กรณีที่เป็นความกันและอาจทำให้เกิดความเสียหายกับอาจารย์น้องไนท์และครอบครัวรวมทั้งทีมงานของนิรมิตเทวาจุติได้วันนี้ทางฝ่ายกฎหมายของนิรมิตเทวาจุติได้ประสานงานไปยังทีมกฎหมายของสำนักพุทธและได้แจ้งความประสงค์ดังนี้ภายในวันที่ 28 พฤษภาคมนี้จะนำพยานหลักฐานที่เป็นข้อเท็จจริงทั้งหมดที่เกิดขึ้นจริงทั้งในส่วนของที่มาส่วนของวิธีการและส่วนของหลักคำสอนไปมอบให้แก่สำนักพุทธเพื่อประกอบการพิจารณาในการทำความเห็นและหลังจากนั้นวันที่ 5 มิถุนายนนี้เมื่ออาจารย์น้องไนท์ได้เดินทางมาที่กรุงเทพก็จะขอไปเข้าพบกับผู้ใหญ่และผู้บริหารของสำนักพุทธด้วยตนเองเพื่อให้ท่านเหล่านั้นได้สอบถามสภาวะธรรมเพื่อให้เป็นประจักษ์ว่าอาจารย์น้องไนท์มีภูมิธรรมภูมิปัญญาในระดับใดทำไมจึงมีคนมาศรัทธาเป็นจำนวนมากและจะได้เห็นชัดในข้อเท็จจริงว่าคำสอนที่เป็นหลักคำสอนนั้นไม่ได้ขัดและไม่ได้แย้งต่อคำสอนของพระพุทธเจ้าสำหรับวันที่ 4 มิถุนายนนี้ก็ยังคงยืนยันเช่นเดิมว่าจะเดินทางไปที่กระทรวงพม.เพื่อขอพบท่านรัฐมนตรีเพื่อแถลงข้อเท็จจริงให้ท่านทราบและเพื่อให้ท่านรัฐมนตรีได้พูดคุยสอบถามสภาวะความเป็นอยู่สภาวะด้านจิตใจในเรื่องของสวัสดิภาพของอาจารย์น้องไนท์โดยตรงเพื่อให้ท่านได้ใช้ในการประกอบดุลยพินิจพิจารณาว่ากิจกรรมการปฏิบัติที่อาจารย์น้องไนท์และครอบครัวได้สอนสมาธิวิปัสสนากรรมฐานนั้นเป็นเรื่องที่ไม่ได้ทำให้ขัดต่อสวัสดิภาพของเด็กหรือของอาจารย์น้องไนท์และเพื่อให้ท่านรัฐมนตรีได้ทราบถึงที่มาที่ไปข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นเพราะทางเราก็มีความกังวลว่าอีกฝ่ายที่ไปร้องไม่ได้นำข้อมูลที่เกิดขึ้นจริงไปมอบให้อันจะทำให้เกิดความเข้าใจผิดได้ดังนั้นยืนยันเช่นเดิมวันที่ 4 มิถุนายนนี้เวลา 10 นาฬิกามีนัดเจอกันที่พม.กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จึงเรียนมาเพื่อทราบโดยทั่วกันขณะที่ต่อมาครับในเพจนิรมิตเทวาจุตินะครับก็ยังมีการโพสต์ข้อความอีกว่าพิธีกรชายช่องดังทำไมเหตุใดจึงดูร้อนรนจังการที่เราจะเอาความจริงไปให้ผู้ใหญ่ดูกลัวความจริงถูกเปิดเผยเหรอคะทางนี้ครับหากย้อนกลับไปสำหรับโพสต์ของพี่หนุ่มกรรชัยซึ่งก็จะพบว่าเมื่อวานนี้พี่หนุ่มแกโพสต์เอาไว้ว่าจะร้องพม.ว่าสื่อใส่ร้ายให้สื่อหยุดนำเสนอในขณะที่พ่อแม่ยังไม่หยุดพฤติกรรมเปิดหน้าลูกบอกลูกเป็นผู้วิเศษตลอดเวลา พม.ควรห้ามใครก่อนทางนี้นะครับวันนี้ก็มีความเคลื่อนไหวของทางสำนักพุทธออกมาเช่นกันย้อนไปฟังกันสักหน่อยนะครับซึ่งนายอินทพรจันเอี่ยมผู้อำนวยการสำนักพุทธกล่าวว่าตามที่ประชุมมหาเถรสมาคมรับทราบข้อสรุปของคณะทำงานตรวจสอบกลั่นกรองข้อมูลข่าวสารและการกระทำอันส่งผลกระทบต่อความมั่นคงทางพระพุทธศาสนาที่ระบุว่าประเด็นการเชื่อมจิตไม่ปรากฏหลักฐานในพระไตรปิฎกประเด็นที่มีบุคคลกล่าวอ้างว่าเป็นอนาคามีแล้วลงมาเกิดเป็นพญานาคก่อนแล้วมาเกิดเป็นมนุษย์ประเด็นที่มีบุคคลกล่าวอ้างว่าเป็นลูกพระพุทธเจ้าเป็นต้นนั้นซึ่งทั้งหมดล้วนไม่ตรงกับในพระไตรปิฎกดังนั้นทางสำนักพุทธจึงได้มอบฝ่ายนิติกรเพื่อรวบรวมหลักฐานและดำเนินคดีความตามพรบว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์พ.ศ. 2560 แล้วผอ.สำนักพุทธกล่าวต่อไปอีกว่าเมื่อกรณีดังกล่าวไม่มีในพระไตรปิฎกอาจจะเข้าข่ายนำเสนอข้อมูลเท็จหรือไม่ทั้งยังอาจทำให้เกิดความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนด้วยดังนั้นเมื่อทางสำนักพุทธรวบรวมหลักฐานทั้งหมดแล้วในเร็วๆนี้จะมีการดำเนินการแจ้งความดำเนินคดีต่อไปเอาเป็นว่าเดี๋ยวต้องติดตามดูนะครับว่าความ fierce ของแม่นกเชื่อมจิตจะทำให้พี่หนุ่มกรรชัยของเราเนี่ยของขึ้นได้หรือเปล่าซึ่งหลายคนก็บอกว่าถ้า fierce ขนาดนี้รบกวนแม่ไปสอนอทองหล่อก่อนไหม